สวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอผม ที่หมายแม่น้ำมูลอีกเช่นเคยนะครับ ข้างกระชังปลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้น้ำแดงนะครับ น้ำแดงวันแรกนะครับ รู้สึกว่าปลาเข้าดีนะครับซัดไปแล้วสามตัวนะครับ ก็เลยจะมาเปิดกล้องให้ พี่ๆนานาดูนะครับ วันนี้เราจะได้กี่ตัวนะครับ มี เซียนไหลตะข่ายก็เยอะนะครับวันนี้ครับ พี่เขาบอกว่าปลาขึ้นมาเยอะนะครับ วันนี้ปลาโดนตะข่ายเยอะนะครับ เราก็มาถูกวันพอดีนะครับ ได้ปลาโจกเล็กไปสองตัวกับ ปลาเทโพนะครับตัวหนึ่งครับไม่ใหญ่นะครับ ปลาเทโพประมาณ สามนิ้วนะครับ ถอนอีกแล้วครับถอนอีกแล้ว อุ้ยไม่โดน วันนี้น่าจะเป็นไม้ต่อไม้นะครับ น่าจะกินไม้ต่อไม้นะครับ อ้าว ลงไปซัดเลยนะครับ ปลาเยอะจริงๆนะครับวันนี้ปลาขึ้นมาเยอะนะครับ โดนนะครับ โดนนะครับ โดนแล้วนะครับ ปลา ตะโกกเล็กนะครับ ไซส์ทอดกรอบนะครับ ทุ่นถอนนะครับรุ่นนี้ วันนี้ลุยเดี่ยวนะครับ ชวนพี่นิมาบอกว่าเหนื่อยนะครับ มาทุกวันปลาไม่ได้นะครับ กินหรือเปล่าครับแบบนี้ น้ำไหลอีกนะครับ วันนี้ก็ไหล น้ำขึ้นขยับขึ้นมาอีกประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ ไม้ต่อไม้จริงๆนะครับ อ้าว อันนี้เป็นปลานกเขานะครับ อุ้ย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  อืมอืมอืมไม่มีสวิงนะครับวันนี้ ปลาพรมนะครับ หรือปลานกเขานะครับ ปลาตาแดงครับ ไม้ต่อไม้จริงๆนะครับ อ้าว โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โจกเล็กอีกแล้วครับ ใส่ทอดกินกับส้มตำนะครับ สนุกเลยครับวันนี้ครับ โอ้โห น่าจะเป็นสวายหรือเปล่าครับ ขึ้นครับ อุ้ย ถอนไม่โดนครับ ถอนกระเด้งเลยนะครับ น่าจะเป็นกระโจกเล็กนะครับ ตะโกกนะครับ เล่นเบาๆนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ โอ้ย ไม่โดนนะครับ วันนี้ใช้คันระยะสี่ห้าคันเดิมนะครับ หมากเบ็ดเป็นของ เอ็น เค นะครับ เอ็น เค เบอร์ เบอร์สามนะครับ เอ็ม เค ไม่ลานะครับ หักอย่างเดียวนะครับ ไม่ลานะครับรุ่นนี้ อ้าว โดนครับ กำมังครับ กินเบาครับ ปลาขึ้นริมฝั่งดีมากนะครับ สงสัยปลาตกใจมองนะครับ ยึกยักยึกยัก ปลากำมังหรือปลาอะไรครับ อู้นกเขาตัวใหญ่ครับ โอ้มาเลยมาเลย สวิงไม่มีนะครับ โอ้โห ตุ๊ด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 ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ อย่างใหญ่เลยครับ วันนี้สนุกเลยนะครับ สับเป็นสับนะครับ ช่วงบ่ายๆมาค่ำๆนะครับ เงียบแล้วนะครับ วันนี้มาดูผลประกอบการกันนะครับ จะได้กี่ตัว นี่ครับ วันนี้นะครับ ประมาณโลกว่าๆถึงสองโลนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ